สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หมอก็จะมาสาธิตวิธีการทำแผลหลังผ่าตัดกันนะคะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่พาน้องหมาหรือว่าน้องแมวนะคะ ไปผ่าตัดมาจะด้วยวิธีจะด้วย อะไรก็แล้วแต่นะคะ วันนี้หมอก็เลยจะพามา ดูวิธีการทำแผลกันนะคะ ว่าเราจะทำแผลน้องยังไงหลังผ่าตัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับน้องคนนี้นะคะ ชื่อน้องใจเริงนะคะ น้องก็ มาด้วย การ คลอดลูกนะคะแล้วคือลูกน่ะตายในท้องแล้วก็น้องก็แท้งหลุดออกมานะคะ ซึ่งผลหลังจากนั้นก็ทำให้เกิดภาวะ มดลูกเนี่ยติดเชื้อนะคะ ก็ อันนี้จะเป็นแผลนะคะที่ผ่าตัดมาได้ วันนี้ก็คือเข้าวันที่2แล้วนะคะ ก็อันนี้จะเป็นแผลน้องนะคะ ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นแผลเย็บเป็นไหมเย็บเนี่ยนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันเนาะว่าเราจะทำแผลกันยังไงนะคะ ค่ะก็อันนี้นะคะจะเป็นแผลหลังผ่าตัดนะคะ เราก็ใช้ก้านสำลีนะคะ ชุบเบตาดีนนะคะ แล้วก็แต้มไปที่แผลน้องได้เลยนะคะ สำหรับแผลผ่าตัดส่วนมากเนี่ย แผลน้องเนี่ย ถ้าไม่ได้มีการติดเชื้อหลังผ่าตัดอะไรนะคะ แผลก็จะไม่ค่อยมีหนองนะ มันจะเป็นแผลผ่าตัดแล้ว หมอเขาก็จะโกนขนอะไรเรียบร้อยอ่ะ เราจะผ่าตัด เอ้ยไม่ใช่ เราจะทำแผลนะคะ ง่าย นะคะ เพราะว่าเนี้ยเป็นแผลปิดนะ เราก็แต้มไปแค่รอบๆแผลนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ แปะแผลด้วยผ้าก๊อซนะคะ แล้วก็ผ้าแปะแผลนะคะ ที่แปะภายนอกนะคะ หมอแนะนำตัวเนี้ยฟิกโซมูสเตรทเนี่ยนะคะสเตรทเนี่ยมันก็จะช่วยแบบ มันจะเป็นแบบ อย่างเงี้ย เป็น แผ่นแปะนะคะ แผลอันเนี้ยนะคะ มันก็จะมีกาวในตัวนะคะ มันจะค่อนข้างแนบกับแผลดีมากเลยนะคะ เราก็ตัดให้พอดี ตัว นะคะ แล้วก็ แปะไปที่แผล โอเค เนี่ยค่ะ โอเค เนี่ย โอเค แค่นี้แหละค่ะ การทำแผลหลังผ่าตัดก็มีแค่นี้จริงๆนะคะ ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติม และหลังจากนี้ก็จะเป็นการป้อนยาให้ยาตามที่คุณหมอสั่งมานะคะ แต่สำหรับเคสนี้นะหมอก็จะใช้เป็นยาฉีดนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำแผลน้องหมานะคะ หรือว่าน้องแมวก็ได้นะคะ เป็นแผลหลังผ่าตัดนะคะ หวังว่าคลิปนี้ จะมีประโยชน์นะคะ กับหลายๆคนที่พาน้องหมาน้องแมวไปรับการผ่าตัดแล้วก็ทำแผลหลังผ่าตัดกันนะคะสำหรับคลิปนี้สัตวแพทย์แม่จ๋าบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บายค่ะสวัสดีค่ะ
มา บ๊ายบายค่ะ
บายค่ะ
สวัสดีค่ะ